สบายดี สบายดีทุกคน แต่ตอนนี้เนาะกุ้งได้พาแม่เนาะมากวดอยู่โรงหมอ โรงหมออยู่ฝั่งไทยคือโรงหมอมุกดาหาร กำลังพาแม่ไปหาห้องกวด เพิ่นเจ็บในท้องเนาะ เดี๋ยวกุ้งจะ
สบายดี มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Paisaidee และมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปจังหวัดมุกดาหารประเทศไทยเนาะ และมื้อนี้จุดประสงค์ที่เราจะไปประเทศไทย เพราะว่าจะพาแม่ไปกวดหรือว่าไปตรวจพยาธิ และตอนนี้เรามาฮอดด่านฝั่งประเทศไทยแล้วเนาะ เซิ่งว่ามื้อนี้คนก็มาหลายอยู่เนาะ กุ้งมาฮอดเวลาสองโมงเที่ยง และนี่เป็นภาพบรรยากาศ คือคนก็เรียนท่าคิวแบบยาวเลย และที่เราเห็นอยู่ตอนนี้แม่นแรงงานลาวกำลังเดินทางไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทย จำนวนหลายเลย เต็มรถเมล์เลยทุกคน และพอออกมาจากด่านไทยเนาะ ก็จะมีรถ รถพ่วงแก่เครื่องจำนวนหลายคันเลย แล้วนี่แม่นเส้นทางจาก และสภาพถนนหนทางก็ดังที่เราเห็นเลยทุกคน งามเนาะ เส้นทางสี่เลน เส้นทางนี้แม่นสามารถไปเชื่อมต่อกับจังหวัดนครพนมประเทศไทย ตามเส้นทางก็จะมีร้านขายหมากไม้ ร้านขายสินค้าต่างๆตามเส้นทาง และตอนนี้เรามาฮอดโรบินสันเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้เข้าเด้อ เส้นทางผ่านเราจะกายโรบินสัน มื้อนี้รู้สึกว่า รถทัวร์มาหลายคันเลยเนาะ เราขี่มาอีกจักหน่อยหนึ่งก็จะมาฮอดบิ๊กซี ห้างสรรพสินค้า แต่เราก็บ่ได้เข้าเนาะทุกคน เราขี่ตรงไปจะไป เราจะมุ่งหน้าไปเข้าตัวเมืองเพื่อจะไปโรงพยาบาลหรือว่าโรงหมอ นี่แม่นฮอดเขตตัวเมืองนี่กะ เส้นทางกะงามเนาะ ระเบียบ ลาดยางนิ่ม ขี่รถสบาย ถนนกะขับขี่สบายเนาะ จังหวัดมุกดาหารนี่รถบ่ค่อยหลายปานใด ขับขี่ง่าย สภาพถนนหนทางก็เรียบงาม บรรยากาศมื้อนี้รู้สึกว่าคนบ่ค่อยหลายเนาะ รถบ่หลายปานใด บรรยากาศสองข้างทางก็รู้สึกว่าเงียบๆเนาะ และตอนนี้เรามาฮอดศาลากลางของจังหวัดมุกดาหาร แม่นบ่งบอกถึงว่าเรามาฮอดจังหวัดมุกดาหารแล้ว ແລະຂີ່ຕົງໄປອີກຈັกหน่อยหนึ่งเนาะ ก็จะมาฮอดแล้ว นี่แม่น
โรงพยาบาลมุกดาหารนี่สิพาแม่เฒ่า
ราคาเก้า
มากวดพยาธิ
เก้าสิบหรือสี่สิบ
อ้าวโรงเรียนทางนี้คักอีหลี
สี่บ่ เสื้อปีหน้าเขาก็ต้องเปลี่ยนอีกว่าอัน
โอ้รถอันนี้ ขายหยังขายนั่ง
เขาต้องเปลี่ยนเลขไปตลอด
พอเห็นอยู่บ่เห็นหุ่งอยู่บ่ป้ามีเขาเอิ้นว่าใครเป็นอย่างนี้ฮะตัวมีคันไดนี่
สะพานลอยนะเลย
สะพานลอย โอ้ยโง่เลยโง่ซ้ำ
สะพานย่างจังเหรอสะพานย่าง
โอ้ฮอดแล้วจะพาคุณแม่
ต้องเข้าฉุกเฉินบ่หรือว่าไปไปแผนกอะอ่านเลย
กวด
บอกฉุกเฉินแล้วพูน
อยู่พู้นแหละ
มากวดซื่อๆเราบ่ได้มา
ลงนี่ย่างเข้าไป
ป้าหลายชั้นอีหลีโรงหมอนี่
แต่อันนี้บ่อนจอดรถเราจึงค่อยย่างไปย่างย้านแต่บ่มีบ่อนจอดเด้ออย่าแต่ไปจอดอยู่นอก
เฮ็ดใหม่ได้นี่ ฉุกเฉิน
จอดอยู่นอกยาก
ตึกใหม่หากะเฮ็ดแล้วเดะนี่เนาะป้ารถหลายอีหลีมื้อนี้เยอะแยะเลย
บ่มีบ่อนจอดแท้ๆ
บ่มีบ่อนจอดก็ต้องไปจอดอยู่นอกเนาะ
จอดรถไฟฟ้าก็ได้
สบายดีสบายดีทุกคนแต่ตอนนี้เนาะกุ้งได้พาแม่เนาะมากวดอยู่โรงหมอโรงหมออยู่ฝั่งไทยคือโรงหมอมุกดาหารกำลังพาแม่ไปหาห้องกวดเพิ่นเจ็บในท้องเนาะเดี๋ยวกุ้งจะมาโรงหมออยู่ฝั่งไทยพาแม่มากวดโรงหมออยู่ฝั่งไทยนะจ๊ะกำลังย่างไปหาบ่อนกวดเฮาได้ซอกหาคลินิกเนาะแต่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์หยุดเนาะเฮาไปซอกคลินิกแต่มื้อนี้หลายคลินิกแม่นเฮามาตอนช่วงบ่ายเพิ่นได้ปิดก็เลยมาโรงหมอมาโรงพยาบาล
ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ
นี่แม่นโรงหมอหรือโรงพยาบาลจังหวัดมุกดาหารตึกนี้เพิ่นสร้างใหม่หลายชั้นเลย นี่แม่นสภาพตัวเมืองจังหวัดมุกดาหาร งามเนาะ ถนนหนทางต่างๆถือว่างาม มีสะพานลอย เฮาย่างเลาะแถวบริเวณอ้อมโรงหมอจังหวัดมุกดาหาร นั่นเป็นโรงเรียน เราจะย่างเลาะต่อ นี่แม่นวิวของโรงหมอ อยู่ชั้นที่สิบ เออ ชั้นที่แปด อยู่ชั้นที่แปด วิวตัวเมืองมุก นั่นเป็นที่ว่าการจังหวัด
สีฟ้า
แล้วก็เบื้องนั้นจะเป็นน้ำของ แล้วก็เป็นประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขต